แนะนำ เอ ไอ ที่ใช้สร้างภาพอยู่ใน LINE แถมเรายังสามารถปรับจูนรูปภาพได้ตามใจ ใช้คำสั่งเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ เลือกสไตล์ภาพได้มากกว่า สิบเจ็ด แบบ เปิดให้ทดลองเล่นฟรี มีชื่อว่า BigbotAI เอ ไอ น้องใหม่ เจนรูปออกมาได้สวยมากแถมยังสามารถนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์ได้อีกด้วย ใช้งานบนมือถือได้เลยนะคะ แต่ที่เราชอบมากเลยก็คือสามารถตั้งค่ารูปภาพเพิ่มเติมอย่างเช่นฟังก์ชัน Seed บางทีเราได้ภาพที่สวยถูกใจแล้วเราก็อยากเปลี่ยนองค์ประกอบนิดหน่อย ที่ BigBot ก็ทำได้ หรือปรับจูนรูปภาพให้มีรายละเอียดสมจริงมากขึ้น ก็ทำได้และยังสามารถใส่ negative prompt หรือสิ่งที่เราไม่ต้องการในภาพได้อีกด้วยนะคะ และนี่ก็คือความว้าวที่ เอ ไอ BigBot วาดรูปทำบน LINE ได้แล้ว เรายังสามารถเลือกได้ เราต้องการให้ BigBot gen กี่ภาพหรือแม้แต่การ upscale รูปภาพก็สามารถสั่งได้ในตัวเดียวแบบเบ็ดเสร็จ ถ้าเครดิตทดลองหมด เราสามารถกดเติมเครดิตได้เริ่มต้น ยี่สิบ บาทก็วาดรูปได้แล้วนะคะ อีกทั้งที่ BigBot เขายังเป็น เอ ไอ ChatBot ในตัว ที่เรายังสามารถแชทถามได้ทุกเรื่อง BigBot เขาก็ตอบให้เราได้แบบไม่อั้นเลยนะคะ ถือว่าครบจบในตัวเดียวเลยก็ว่าได้ ถ้าใครอยากได้ BigBot เอ ไอ ไว้ใช้งานก็สามารถกดกราฟได้ที่หน้า Bio นกพัชราการหรือเพิ่มเพื่อน LINE bigbot underscore official ได้เลยนะคะ และอย่าลืมใส่รหัสแนะนำ N O K สองแปดเก้า ใช้ตัวพิมพ์ใหญ่เท่านั้นนะคะ